มุมนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่ปลูกจากต้นเสียบยอดหนึ่งต้น จากนั้นก็จะเป็น ต้นที่เอามาต่อกับมะม่วงกระร่อนนะคะ เนี่ยเป็นสายพันธุ์ อาทูอีทู นะคะ ที่เป็นลูกกลมๆ เวลาสุกก็จะออกสีม่วงนะ ตัวนี้จะเป็น ต้นที่หนึ่งนะคะ เนี่ยกำลังจะติดลูก ปีนี้ปรากฏว่าติดดกนะคะ ติดลูกดกมาก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะโตขนาดไหนนะคะ เนี่ยแต่ละช่อนี่ก็จะมีเยอะ แต่ก็เริ่มที่จะร่วงไปแล้วนะคะ เนี่ย ต้นนี้จะเป็นต้นที่เสียบยอดนะคะ เป็นต้นที่เสียบยอด เอายอดของเขามาเสียบ ก็ต้นข้างๆกันนั่นแหละ เอามาเสียบนะคะ เนี่ยข้างบน เนี่ยติด ส่วนมากลูกที่ไม่สมบูรณ์ก็เริ่มที่จะ ร่วงลงไปแล้วนะคะ เนี่ย ก็คงจะเหลือช่อหนึ่งก็สักประมาณ 2-3 ลูกก็เกินพอแล้วนะคะ แค่ลูกเดียวในกิ่งก็หักแล้ว ส่วนมุมนี้จะเป็นเสียบยอดนะคะ นี่เสียบยอด ก็คือเอา จากต้นแม่มาเอามาเสียบยอดไว้ นะ ก็ติดดอกเหมือนกัน ส่วน ต้นเล็กๆนี่จะเป็นพันธุ์งาช้างแดงนะคะ ซึ่งเป็นมะม่วงนำเข้านะ เป็นลูกขนาดใหญ่ สีม่วงนะคะ ยิ่งสุกนี่จะเป็นสีม่วงจัดถ้าได้รับแดดนะคะสำหรับงาช้างแดงนี่ เป็นมะม่วงที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่ง เนื้อเยอะนะคะ อันนี้ก็กำลังจะติดลูกนะ ลูกของเขาก็ ค่อนข้างจะดกเยอะ แต่เท่าที่ดูแล้วนี่ไม่ค่อยสมบูรณ์เยอะนะคะ ลูกที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์ กิ่งเขาก็จะเป็นค่อนข้างจะยืดนะ นี่ พวกที่เพิ่งจะออกดอกมาก็มี พวกที่ติดลูกแล้วก็มีนะคะ ปีนี้ออกค่อนข้างช้านะคะ เนี่ย มะม่วงปีนี้นี่ออกค่อนข้างช้า ก็เป็นมะม่วงที่เสียบยอด แล้วก็ปลูกด้วยเมล็ด ปลูกด้วย ต้นที่ซื้อมานะคะ ก็มีอยู่3ต้นอยู่รวมกัน คือเอาเมล็ดมันมาทิ้งไว้ตรงนี้ มันเป็นต้นแล้วก็ไม่ต้องถอน หญ้าก็ไม่ถอน ก็ตัดเอาพันธุ์ดีเข้ามาเสียบเลย มันก็เลยอยู่ติดกันนะคะ ก็จะตัดยอดออกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เอามาให้ชมนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ